วันนี้มาอีกครั้งนะครับ น้ำมนต์มาอีกครั้ง ครั้งที่สอง ป้าจีอ่าน
ประเทศลาว
ข้อยรักภูสะเหลา
อ๋อ ข้อยรักภูสะเหลา
ข้อยฮักภูสะเหลา
น้ำมนต์มาอีกครั้ง มาชม ระวังโทรศัพท์หล่นเด้อ
เอา
มาชมวิวมุมสูง มองลงไปเห็นสะพาน อันนี้สะพานอะไรนะ แต่ไม่ใช่สะพานมิตรภาพเนาะ สะพานข้ามแม่น้ำโขง
<laughs>
ขยับให้เขาแน่ เขาสิตาย
ลุงจะตาย ลุงจะตาย อย่าแอบตายลุงนะ
แอบตายป้าจีแอบตาย แอบตายได้นะ
อ่ะ กลับมาแล้ว ครั้งที่สองของน้ำมนต์นะครับ ครั้งที่สองใช่ไหมลูก
แอบตายเขาเหรอ แอบตาย ว่าแล้วประมูลถึงไหม เอาเครื่องนึง เอาเครื่องนึง
มาตกเหว
ไม่ตกลูก ภาพมุมสูงมองเข้าไป ลงไปแล้วมันเป็นเหมือนแบบ
มันสายด้วย
หมอกลงอ่ะ สวยงาม ระวังโทรศัพท์น้องตกลูก
มันสายด้วยไง
มา หันมากับแม่ หันมากับแม่ หัน น้องหันในนั่นมา
อะไร
หันหน้าไปสะพาน
หน้าไปสะพาน
หันหลังไปสะพาน
แม่
มองเห็นสะพาน อยู่ข้างหลังน้ำมนต์นะครับ มองเห็นสะพาน ที่ สปป.ลาว เป็นภาพมุมสูงมองลงไปสวยงาม เราเคยมาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้ว รอบนี้มาอีกชมความงาม จะมองเห็นประเทศลาวฝั่งนู้น แต่ที่เรายืนอยู่จุดนี้ก็คือประเทศลาวเหมือนกัน ในวันที่น้ำโขงขึ้น ได้เวลาพระตีกลองเพลแล้ว น้ำขึ้นเยอะมากเลย แม่น้ำโขงแต่ฝั่งนั้นก็ลาวฝั่งนี้ก็ลาว สวยงามอลังการงานสร้างสะพานตรงนี้
สะพาน
เป็นจุดที่สวยงาม สะพานแห่งนี้คือสะพานที่
นักร้อง
นักร้องของประเทศลาวเนาะ อินแต่งเนาะ อินแต่งที่กระโดดสะพานแห่งนี้ ตอนนี้น้ำขึ้น คลิปนี้มาชมสะพาน แล้วก็วิวฝั่งนั้นของ สปป.ลาว หมอกลงจัดมาก อากาศขมุกขมัว อีกคนก็อยู่ตรงโน้น เลาะอยู่ตรงโน้น น้ำมนต์ น้ำมนต์มา มาบ๊ายบายก่อน นั่งยืดตัวขึ้นลูก บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บอกด้วย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ